เห็นหลาย ๆ คนนะครับเรียกที่นี่ว่าอาณาจักรมาซารุนะฮะก็น่าจะเป็นไปตามนั้นนะครับเพราะแต่ละโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำในส่วนของตัวหนังสืออีกฝั่งหนึ่งที่เห็นก่อนหน้านี้ที่เราคิดไว้นะครับคือตัวหนังสือของมาซารุต้องอ่านออกทั้งสองฝั่งนะครับตัวหนังสือฝั่งแรกที่เราได้ทำไปเมื่อวานนะครับเราก็รื้อออกใหม่นะครับเพื่อทำการเก็บรายละเอียดในส่วนของตัวหนังสือหรือไม่ก็ในเรื่องของฝั่งผนังนะฮะส่วนในเรื่องของฝั่งของบันไดนะครับเราก็ทำการหล่อคานเพิ่มและทางด้านในส่วนของต่างๆนะครับเราก็ทำการเก็บรายละเอียดเก็บกวาดบ้างนะเพื่อสะดวกในการทำงานมากขึ้นนะครับที่เราใช้ปูพื้นวางระเกะระกะอยู่นะครับได้นำมาปิดในส่วนของทางลงของเราก่อนนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้เดี๋ยวเราต้องเดินกันบ่อยนะครับกลัวจะพลาดตกลงไปนะฮะอีกจุดหนึ่งที่ผมได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับคือส่วนของหน้าบ้านฝั่งซ้ายนะครับตรงจุดนี้ผมจะทำน้ำตกเลยต้องทำการเทปูนด้านบนเพื่อให้เป็นกล่องนะฮะเนื้อตุ๋นกับเนื้อเปื่อยนะครับวันนี้ก็ได้ย้ายที่ในการกินหญ้านะครับว่าเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็ยิ่งกินเก่งมากขึ้นนะว่าจะเลี้ยงหญ้าไว้ให้สูงๆนะครับเพื่อรีวิวเครื่องตัดหญ้านะฮะตอนนี้ก็กินเกลี้ยงเลยครับหลักๆในวันนี้นะครับเราจะเน้นตัวหนังสือของฝั่งหน้าบ้านตรงนี้นะครับเราจะได้จบๆในเรื่องของตัวหนังสือสักทีนะครับและในจังหวะนี้นะครับก็มีพัสดุมาส่งถึงเรานะครับเปิดกล่องพัสดุออกมานะครับก็เจอสินค้าของแบรนด์
เนี่ย ที่เรา ส่วน ใน นะฮะ เพื่อ ไม้ เราก็ ส่วน ตรง นะครับ ส่วน รู้สึก กะ งาน เป็น
Enlist นั่นเองนะครับทางบริษัท Enlist นะครับเขาเห็นว่าเราเริ่มจะทำภายในกันแล้วนะเขาก็ได้ส่งไฟมาให้เรารอไว้ก่อนเลยที่ผมชอบนะครับแล้วก็ผมต้องการที่สุดคือตัวนี้เลยครับเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับที่เราต้องการคือบ้านใต้ดินของเรายังไม่มีไฟฟ้านะครับเราต้องการแสงสว่างในการทำงานเป็นอย่างมากนะครับถามว่าทำไมผมไม่ลากสายไฟใช้ในการทำงานเลยนะฮะติดตามพวกเราจริงๆจะรู้เลยนะครับว่าบ้านเราไฟดับบ่อยมากๆนะครับเมื่อไฟดับนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะเลยต้องการแบบว่าไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับเป็นแบบนี้นี่เองนะผมต้องการแบบเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ชาร์จไฟไว้นะครับแล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานนะครับ
ฮะ แต่ จะ เรา ถ้า ถ้า และถ้า ผม คือ
โอ้โหค่อยๆสว่างด้วยไม่ใช่ ปิดทีเดียว
ผมกับพี่ไก่นะครับชื่นชอบในตัวนี้มากเลยครับนี่ขนาดเปิดตอนกลางวันนะถ้าเราใช้ในงานจริงในบ้านใต้ดินที่มีความมืดนะครับจะสว่างขนาดไหนนะครับและเมื่อ
และ
Enlist เห็นคุณค่าของเรานะครับเราก็เห็นความสว่างของ Enlist เช่นกันนะขอขอบคุณความสว่างของ Enlist มากๆนะครับตัดภาพมาดูบรรยากาศในการทำงานของพวกเรากันต่ออย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับเราต้องแกะตัวหนังสือออกมาแล้วมาทาสีใหม่อีกรอบนึงนะครับเพื่อเก็บรายละเอียดในส่วนของต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผนังนะครับรวมถึงตัวหนังสือเมื่อกี้ด้วยเพราะว่าเราใช้สีน้ำมันในการทาสีน้ำมันค่อนข้างจะแห้งช้านะครับเวลามีอะไรโดนนิดโดนหน่อยมันก็เป็นรอยแล้วครับบวกกับก่อนหน้านี้ที่มีฝนกระหน่ำลงมาโอ้โหเก็บรายละเอียดยาวเลยครับตัดมาดูในส่วนของน้ำซึมน้ำรั่วตรงบันไดผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเราต้องเจาะรูใหม่เลยนะครับให้มันกว้างกว่าเดิมนะครับโดยการใช้แยกของพูม่าเขานะเราจะระเบิดรูให้มันกว้างขึ้นนะครับแล้วเราก็โป๊ปิดอีกรอบหนึ่งนะโดยการที่เราใช้ปูนเค็มนะครับแล้วก็ผสมกันซึมผมเองก็คิดได้เท่านี้จริงๆนะครับไม่รู้จะคิดยังไงต่อแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะครับว่ามันจะซึมหรือมันจะรั่วออกมาอีกไหมนะฮะต่อมานะครับพี่ไก่ก็ได้ทำการยึดเหล็กลงไปนะครับเพื่อเป็นการยกระดับให้สูงขึ้นเท่ากันนะครับเพราะถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับเวลาเราแขวนตัวหนังสือลงไปตัวหนังสือมันจะเอียงลงมานะและเมื่อเราเก็บรายละเอียดในส่วนของต่างๆครับทำตัวยึดระดับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แขวนปกติเลยครับขอตัดภาพนอกเรื่องมาดูแปลงนาที่อยู่ข้างๆกันบ้างนะที่ดินตรงนี้เขาปลูกข้าวไว้นะครับกับไซต์งานที่เราทำงานกันอยู่เลยนะและเขาก็เห็นว่าเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุบ่อยครั้งนะที่นาแปลงนี้ก็น่าจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุด้วยนะโดยการใช้เลเซอร์ยิงระดับในการปลูกข้าวให้มันได้ฉากนะแล้วก็ทำการทิ้งดิ่งวัดระดับน้ำแล้วก็นำสว่านของมาซารุมาเจาะดินนะครับเพื่อหยอดเมล็ดข้าวลงไปนะฮะส่วนที่เห็นไม้หลักที่ปักอยู่ตรงนั้นนะครับใช้เลื่อยวงเดือนของมาซารุนะครับผลงานในการปลูกข้าวก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะฮะระยะห่างในการปลูกข้าวแต่ละต้นจะเว้นอยู่ที่ประมาณ1.50
นะฮะ นะฮะ นะครับ นะครับ ผม นะครับ โดย ผมนะครับ ครับ ติด นะฮะ นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับ
เมตรนะครับความสูงของข้าวจะเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับด้วยเลเซอร์ของมาซารุนะครับเมื่อปลูกข้าวเสร็จเก็บเกี่ยวแล้วสามารถกินได้2ทัพพีฮะก็ถือว่าน่าจะคุ้มค่ากับ3เดือนที่รอคอยนะครับรอเล่นนะครับพอดีเขาหว่านข้าวแล้วนกมันมากินข้าวหมดนะฮะตกมาตอนเย็นนะครับเราก็เริ่มทำอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของตัวหนังสือฝั่งด้านหน้าของตัวบ้านนะเราก็เริ่มทำเหมือนเดิมเลยนะครับแบบเดิมเลยนะครับคือใช้ป้ายไวนิลแผ่นแรกที่เราได้ปริ้นมาเป็นแบบก่อนหน้านี้นะฮะพี่ไก่ก็ได้ทำเหมือนเดิมครับในการติดป้ายไวนิลไปก่อนแล้วก็ mark จุดต่างๆนะครับแล้วก็ไล่ยิงน็อตของตัวยึดตัวหนังสือลงไปนะครับเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ไก่ก็เริ่มดำเนินการติดตั้งตัวหนังสือทีละตัวทีละตัวนะฮะด้านฝั่งของตรงนี้นะครับเรื่องสีเรื่องอะไรเรายังไม่เสร็จนะครับแต่เราต้องมาลองติดตัวหนังสือดูก่อนนะครับว่ามันได้ไหมนะฮะเพราะว่าถ้าติดแล้วมันไม่ได้มันไม่ตามที่เราสเปคที่เราต้องการเราต้องแก้ไขได้ทันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมานั่งเก็บรายละเอียดต่างๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะก็ถือว่าลองติดตั้งป้ายเสร็จเป็นเวลา5 โมงเย็นพอดีนะเห็นมีหลายคนนะครับตั้งชื่อที่นี่ไว้ว่าอาณาจักรมาซารุนะครับตั้งแต่บ้านต้นไม้ที่เป็นบ้านมาซารุแล้วนะจนมาถึงบ้านใต้ดินก็ยังคงเป็นของมาซารุอยู่ก็ถือว่าน่าจะเรียกอาณาจักรมาซารุได้เหมือนกันในวันพรุ่งนี้นะครับเรื่องของการเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆของตัวหนังสือให้น้องๆเขาทำเอาต่อไปจะเป็นงานที่ทุกคนรอคอยเป็นอย่างมากนะครับตรงด้านฝั่งซ้ายนะครับของโลโก้ TikTok นะตรงจุดนั้นจะเป็นทางลงบ้านใต้ดินของเรานะครับซึ่งจะมีรูปสว่านมาซารุตั้งอยู่นะซึ่งแน่นอนนะครับหลายๆคนอยากรู้ว่าเราใช้วัสดุอะไรทำนะซึ่งตัวผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับเพราะตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะใช้อะไรทำดีฮะใครรู้บอกด้วยนะครับ